คดีในวันนี้เกิดขึ้นที่เคนเนดีทาวน์ฮ่องกง ในอาคารแห่งหนึ่งที่มีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดอย่างยิ่ง มีกล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องใช้การ์ดเพื่อเข้าและออกจากอาคาร จริงๆ แล้วทุกคนคิดว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยเช่นนี้ มันจะปลอดภัยมาก แต่จนกระทั่งวันหนึ่ง อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในย่านนี้ก็เกิดเหตุการณ์น่าสลดใจขึ้น ผู้เสียหายเป็นผู้หญิง เรามาดูกันว่า ผู้ก่อเหตุหลบเลี่ยงกล้องวงจรปิดทั้งหมดในอาคารอย่างชาญฉลาดได้อย่างไร และทำไมเขาถึงรู้กิจวัตรประจำวันของครอบครัวผู้เสียหายได้ดีขนาดนี้ เขารู้กระทั่งช่วงเวลาที่สามีและลูกๆของเธอไม่อยู่บ้าน เพื่อลงมือก่อเหตุในช่วงเวลาสั้นๆ เช่นเคย ก่อนที่จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับคดีลึกลับนี้ อย่าลังเลที่จะกดไลค์ กดติดตามช่อง และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และตอนนี้เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้กัน ถ้าผมบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ มันคงฟังดูบ้าและไร้สาระใช่ไหมครับ แต่มันคือความจริง เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่มีหน้าที่ช่วยชีวิตผู้คน แต่กลับลงมือได้อย่างไรใกล้ความปราณี ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันสาม ตำรวจได้รับแจ้งเหตุจากชายคนหนึ่งที่ขอความช่วยเหลือ ชายคนนั้นไม่สามารถซ่อนความกังวลของเขาได้ขณะพูดโทรศัพท์ เขาบอกว่าภรรยาของเขาได้จากไปแล้ว ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุทันที และส่งเจ้าหน้าที่การแพทย์ไปยังที่เกิดเหตุ ที่อยู่ของบ้านคือ เลขที่ หนึ่งศูนย์สอง ถนนเบลเชอร์ เคนเนดีทาวน์ อพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุอยู่บนชั้น สิบเก้า ของอาคารชุดหรู เมื่อตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาก็พบกับสามีของผู้เสียหายกำลังรออยู่ที่ประตูอพาร์ตเมนต์ เมื่อผู้เป็นสามีเห็นตำรวจและรถพยาบาลมาถึง เขาก็รีบพาพวกเขาไปยังที่ที่ภรรยาของเขาอยู่ ภาพที่อยู่ตรงหน้าคือผู้หญิงวัยกลางคนนอนอยู่บนเตียง เธอสวมเสื้อยืด กางเกงขาสั้น มีผ้าพันคอพันรอบคอ และไม่มีสัญญาณชีพแล้ว ถึงกระนั้น ทีมกู้ภัยก็พยายามอย่างเต็มที่ และทำการปั๊มหัวใจให้เธอ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามแค่ไหน ผลลัพธ์ก็สิ้นหวัง หลังจากนั้นผู้เสียหายถูกย้ายไปที่โรงพยาบาลควีนแมรี่ที่อยู่ใกล้เคียง เพื่อรับการรักษาฉุกเฉิน น่าเสียดายที่เธอถูกประกาศว่าได้จากไปแล้วเมื่อมาถึงโรงพยาบาล แพทย์ที่รับผิดชอบการดูแลฉุกเฉินที่โรงพยาบาล ยืนยันว่าเวลาที่ผู้เสียหายจากไป คือเวลา สิบนาฬิกาแปดนาทีในวันเดียวกัน ผู้หญิงที่จากไป ชื่อว่าหลิวเสี่ยวเสียน อายุ สี่สิบสาม ปี เธอทำงานเป็นเลขานุการในสำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง และเป็นชาวพุทธที่เคร่งครัด เธอและสามีแต่งงานกันมา สิบแปด ปี มีลูกสองคน ลูกสาวคนโตอายุ สิบเจ็ด ปี และลูกชายคนที่สองอายุ สิบสี่ ปี อพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุคือบ้านของพวกเขาเอง ครอบครัวสี่คนของพวกเขาอาศัยอยู่ที่นี่มาได้สักพักแล้ว หากพิจารณาจากภูมิหลังของผู้เสียหาย เธอเป็นเพียงผู้หญิงวัยกลางคนธรรมดาธรรมดาในบทบาทของแม่และภรรยา แล้วทำไมชีวิตของเธอถึงถูกพรากไปอย่างไม่มีเหตุผลชัดเจนเช่นนั้น เธอไปสร้างความขุ่นเคืองให้ใคร โดยไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า ตามที่สามีของหลิวเสี่ยวเสียนเล่า เขามักจะมีนิสัยออกไปวิ่งจ็อกกิ้งในตอนเช้าตรู่ ถ้าหากเขาต้องไปทำงาน หรือต้องทำงานเฉพาะช่วงบ่าย ในวันที่เกิดเหตุ เขาก็ออกไปวิ่งจ็อกกิ้งเช่นกัน เขาตื่นนอนประมาณ เจ็ดโมงเช้า และออกไปวิ่งในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงสิบห้า นาทีถึง เจ็ดโมงสามสิบ นาที หลังจากวิ่งเสร็จ เขาจะซื้ออาหารเช้าให้ภรรยา ในวันที่เกิดเหตุ หลังจากออกไปวิ่งได้ประมาณ สามสิบ นาที เขาโทรหาภรรยาเพื่อถามว่าเธออยากทานอะไรเป็นอาหารเช้า แต่ในวันนั้นโทรศัพท์ดังอยู่นาน แต่ไม่มีใครรับสาย สามีของหลิวเสี่ยวเสียนรู้สึกแปลกมาก เพราะภรรยาของเขาไม่ค่อยจะไม่รับโทรศัพท์ อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้มากนัก และวิ่งต่อไป ประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมา คือเก้าโมงสามสิบนาทีเช้า เขากลับมาถึงบ้านก็พบว่าประตูบ้านไม่ได้ล็อก เขาก็เริ่มระแวงทันที และค่อยๆก้าวเข้าไปในบ้าน ในตอนนี้เขาเห็นว่าประตูห้องนอนของภรรยาไม่ได้ปิด เมื่อเขาเข้าไปก็พบว่าภรรยาของเขานอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง เขาเรียกอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เห็นภรรยาตอบกลับ เมื่อเขาพลิกตัวเธอก็พบว่ามีฟองออกมาจากปากของเธอ ยิ่งไปกว่านั้น ชุดชั้นในของเธอก็โผล่ออกมา เขารีบตรวจสอบชีพจรของหลิวเสี่ยวเสียนทันที แต่ก็ไม่พบสัญญาณชีพใด ๆ เขาคิดว่าภรรยาของเขาถูกทำร้ายจึงรีบแจ้งตำรวจทันที เขายังสังเกตเห็นว่าลิ้นชักทั้งหมดในห้องถูกเปิดออก เงินสด หกพัน พร้อมกับสร้อยคอทองคำและแหวนทองคำหนึ่งวงก็หายไปด้วย นอกจากประเด็นเหล่านี้ เขายังสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติในเรื่องนี้ สามีภรรยาคู่นี้มักจะมีนิสัยว่า ถ้าใครออกไปข้างนอกก่อน จะนำขยะออกไปทิ้ง และลงบันไดด้านหลัง แม้ว่าวันนั้น เขาจะเป็นคนออกจากบ้านเป็นคนแรก แต่เขาลืมเอาขยะไปทิ้ง แต่เมื่อกลับถึงบ้าน เขาก็เห็นว่าขยะถูกนำไปทิ้งในที่ที่ถูกต้องแล้ว เขาเดาว่าบางทีผู้ก่อเหตุอาจจะรออยู่ที่นั่น พอภรรยาของเขาออกมาทิ้งขยะ ก็ตามเธอเข้าไปในบ้านเพื่อพรากชีวิตของเธอ ลูกๆทั้งสองคนของพวกเขาก็ต้องตื่นนอนประมาณหกโมงสามสิบนาทีเช้า เพื่อเตรียมตัวไปโรงเรียน ลูกชายคนที่สองยังบอกด้วยว่า ตอนที่เขาเปิดประตูห้องนอนของพ่อแม่ ก็เห็นว่าพวกเขายังนอนหลับอยู่ เขาไม่อยากรบกวนพ่อแม่ ก็เลยปิดประตูเงียบๆแล้วไปโรงเรียน หลังจากฟังคำให้การจากสามีและลูกๆของหลิวเสี่ยวเสียน ก็พอจะอนุมานได้ว่า เธอถูกทำร้ายหลังจากที่สามีออกไปวิ่ง จากหลักฐานที่รวบรวมได้ จะเห็นได้ว่าผู้ก่อเหตุคุ้นเคยกับกิจวัตรประจำวันของครอบครัวหลิวเสี่ยวเสียนเป็นอย่างดี เขารู้กระทั่งเวลาไปโรงเรียนของลูกๆ และรู้ว่าสามีของเธอมีนิสัยชอบวิ่งจ็อกกิ้งในตอนเช้า จากจุดนี้จะเห็นได้ว่าผู้ก่อเหตุอาจจะเป็นคนรู้จักของผู้เสียหาย และทรัพย์สินที่หายไปอาจเป็นวิธีที่เขาต้องการเบี่ยงเบนความสนใจของตำรวจหรือไม่ หลังจากระบุตัวผู้เสียหายได้ ตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดรอบๆเคนเนดีทาวน์ทันที ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ตรวจสอบบันทึกของผู้ที่เข้าออกจากอาคารด้วย เพื่อดูว่ามีใครน่าสงสัยหรือไม่ แต่หลังจากตรวจสอบทั้งหมดแล้ว ตำรวจก็ไม่พบผู้ต้องสงสัยใด ๆ ในวันที่เกิดเหตุ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที แพทย์นิติเวชได้ทำการชันสูตรศพของหลิวเสี่ยวเสียนอย่างเป็นทางการ ที่คอของผู้เสียหายมีร่องรอยการถูกรัดคอ นอกจากนี้ยังมีรอยถลอก รอยฟกช้ำบางส่วน และร่องรอยเล็บที่น่าสงสัย บาดแผลตามร่างกายอาจเกิดจากผู้ก่อเหตุ พยายามทำให้ผู้เสียหายขาดอากาศหายใจด้วยมือ ก็อาจเป็นไปได้ว่า ผู้เสียหายพยายามที่จะหลบหนีจากการจู่โจมของผู้ก่อเหตุ ยิ่งไปกว่านั้น ตอนที่ตำรวจพบร่างกายของหลิวเสี่ยวเสียนก็แข็งตัวแล้ว จากสิ่งเหล่านี้จึงสามารถอนุมานได้ว่า เวลาที่หลิวเสี่ยวเสียนจากไป คือระหว่างตีหนึ่งถึงตีสี่ หากคุณยังไม่ทราบ ร่างกายมักจะมีอาการแข็งตัวประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง หลังจากที่จากไป จะใช้เวลา เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมง เพื่อให้แข็งตัวเต็มที่ หลังจากที่จากไป อุณหภูมิในลำไส้ก็จะค่อยๆ ลดลงตามเวลา จากสองประเด็นข้างต้น บวกกับอุณหภูมิแวดล้อมและปัจจัยอื่น ๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชจึงมั่นใจว่า เวลาที่หลิวเสี่ยวเสียนจากไปจริง ๆ คือระหว่างตีหนึ่งถึงตีสี่ แต่จากสิ่งที่สามีและลูกชายของผู้เสียหายให้การ มันมีความขัดแย้งเกี่ยวกับเวลาที่จากไป สามีของหลิวเสี่ยวเสียนยังบอกว่าจะซื้ออาหารเช้าให้เธอ นั่นหมายความว่าหลิวเสี่ยวเสียนน่าจะจากไปในช่วงเวลาระหว่าง แปดโมงถึง เก้าโมงสามสิบนาทีเช้า ซึ่งสิ่งนี้ขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชคาดการไว้ ผู้ก่อเหตุใช้วิธีใดที่สามารถทำให้เวลาที่จากไปมีความคลาดเคลื่อนมากขนาดนี้ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้น ผู้ก่อเหตุก็คงเป็นอาชญากรที่ฉลาดและมีความรู้ อย่างไรก็ตาม ยังมีอีกประเด็นหนึ่งคือทำไมเขาถึงสามารถทำให้ตัวเองหายไป จากการสังเกตของกล้องวงจรปิดทั้งหมดได้ เขาออกจากอาคารหลังจากก่อเหตุจริง ๆ หรือไม่ ไม่ถึง สิบ ชั่วโมง หลังจากที่คดีถูกเปิดเผย คือเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันเดียวกัน คดีก็กลับพลิกผันไปในทางที่แย่ลง ตำรวจได้เข้าจับกุมผู้แจ้งเหตุ ซึ่งก็คือสามีของผู้เสียนั่นเอง สามีของหลิวเสี่ยวเสียนประหลาดใจอย่างมาก เขาไม่เข้าใจว่าทำไมในขณะที่เขากำลังเจ็บปวดอย่างที่สุด เพราะภรรยาของเขาถูกพรากชีวิตไป เขาถึงถูกจับ อย่างไรก็ตาม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุผลของมัน ตำรวจไม่ได้จับกุมเขาอย่างไร้เหตุผล เพราะหลังจากที่รับแจ้งเหตุ เมื่อตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาก็เริ่มสงสัยสามีของหลิวเสี่ยวเสียนแล้ว เขามีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดมาก แต่ก่อนที่จะพิจารณาพฤติกรรมของเขา เรามาทำความรู้จักกับสามีของหลิวเสี่ยวเสียนกันสักหน่อย สามีของเธอชื่อเหลียงหยงเฉิง อายุ สี่สิบสาม ปี เขาเคยเป็นทหารจีนมาก่อน หลังจากปลดประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เขาก็ได้สมัครเป็นเจ้าหน้าที่รถพยาบาล เขาทำงานอยู่ที่สถานีรถพยาบาล มอริสันฮิลล์ ด้วยการที่เป็นอดีตทหารและปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย แล้วทำไมเขาถึงถูกตำรวจสงสัยล่ะ ประการแรก ทำไมเขาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มีประสบการณ์ สิบห้า ปี ถึงไม่ทำการปฐมพยาบาลให้ภรรยาของเขาทันที ประการที่สอง หลังจากโทรแจ้งตำรวจ ท่าทีของเหลียงยงเฉิงที่โทรแจ้งตำรวจไม่เหมือนกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มีประสบการณ์เลย เพราะตามปกติแล้วในฐานะสามีก็ควรจะอยู่ข้างๆภรรยา แต่ในตอนนั้นเหลียงยงเฉิงกลับไปรออยู่ข้างนอกเพื่อรอตำรวจและรถพยาบาลมาถึง และเมื่อตำรวจมาถึง เขาก็แค่พยายามอย่างเต็มที่ที่จะให้ความร่วมมือกับตำรวจ เพื่อสืบสวนเหตุการณ์ และแจ้งเรื่องทรัพย์สินที่หายไปให้พวกเขาทราบ การกระทำที่ไม่สมเหตุสมผลเหล่านี้ของเขาทำให้ตำรวจเริ่มสงสัยว่า เหลียงยงเฉิงคือผู้บงการอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ อย่างไรก็ตาม ตำรวจยังคงคาดเดาเท่านั้น และไม่กล้าดำเนินการอย่างหุนหัน จนกระทั่งได้รับรายงานการชันสูตร พวกเขาถึงกล้ายืนยันว่า ข้อสันนิษฐานของพวกเขานั้นถูกต้อง นอกจากเวลาที่จากไป ซึ่งขัดแย้งกันแล้ว รายงานการชันสูตรยังระบุว่า ก่อนหน้านี้หลิวเสี่ยวเสียนได้ทานยานอนหลับ แต่เมื่อแจ้งสถานการณ์กับตำรวจ เหลียงยงเฉิงไม่ได้กล่าวถึงรายละเอียดนี้เลย เมื่อสืบสวนลึกลงไปเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินของครอบครัวหลิวเสี่ยวเสียน ตำรวจพบว่าพวกเขาได้ซื้อประกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก วงเงินประกันคือ เก้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ และ ห้าแสน ดอลลาร์ฮ่องกง แน่นอนว่าการซื้อประกันเป็นทางเลือกส่วนบุคคล และไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร เมื่อคุณต้องการหลักประกันความปลอดภัยให้กับตัวเองและครอบครัว ปัญหาคือตำรวจพบว่าเหลียงหยงเฉิงได้โทรหาตัวแทนประกันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากที่ภรรยาจากไป เขายังยืนอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉิน และโทรหาตัวแทนประกัน เพื่ออธิบายเกี่ยวกับการจากไปของภรรยา จะมีสามีคนไหนบ้าง ที่หลังจากภรรยาของเขาจากไป แล้วจะคิดถึงเรื่องการจัดการปัญหาประกันในทันที ยิ่งไปกว่านั้น ทั้งคู่แต่งงานกันมาเกือบ ยี่สิบ ปี ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็น่าจะไม่ได้แย่อะไร นอกจากนี้เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิด และบันทึกการเข้าออกอาคาร ตำรวจก็ไม่พบใครที่น่าสงสัย นี่จึงยิ่งแปลกมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าผู้ก่อเหตุอาจจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในอาคารนี้ ข้อสันนิษฐานทั้งหมดข้างต้นนำไปสู่ข้อสรุปเดียว ผู้ต้องสงสัยที่ใหญ่ที่สุดในหมู่พวกเขาก็คือสามีของผู้ล่วงลับ เหลียงยงเฉิง สิ่งที่แปลกคือ แม้ว่าตอนที่แจ้งตำรวจเกี่ยวกับเหตุการณ์ เขาจะให้ความร่วมมือและกระตือรือร้นมาก แต่หลังจากถูกจับกุม เขาปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือและไม่ยอมพูดอะไรเลย แน่นอนว่าการนิ่งเงียบก็เป็นสิทธิ์และหลักฐานข้างต้นก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของตำรวจ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากที่เหลียงยงเฉิงถูกจับกุม คือในวันที่ สอง ตุลาคม ตำรวจอนุญาตให้เขาประกันตัวออกไป และกลับมารายงานตัวที่สถานีตำรวจในอีกหนึ่งสัปดาห์ เมื่อเขาออกจากสถานีตำรวจ นักข่าวจำนวนมากก็รออยู่ที่ทางเข้าเพื่อสัมภาษณ์เขา เหลียงยงเฉิงดูโกรธมากที่ทุกคนคิดว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุ แต่ในที่สุดเขาก็ยังได้รับการปล่อยตัว เพราะไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดที่จะกล่าวหาเขาได้ เหลียงยงเฉิงยังกล่าวอีกว่า เขากำลังเผชิญกับแรงกดดันมากมาย และไม่ต้องการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก แม้ว่าเหลียงยงเฉิงจะมั่นใจมากว่าตัวเองบริสุทธิ์ แต่เขาไม่รู้เลยว่าพยานปากสำคัญสองคนได้ไปที่สถานีตำรวจด้วยตัวเอง เพื่อเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดี สิ่งนี้เองที่ทำให้ตำรวจยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่า เหลียงยงเฉิงคือผู้ก่อเหตุ ในคืนวันที่ สอง ตุลาคม ลูกๆของเหลียงยงเฉิงได้ไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งเรื่องราว คนแรกคือลูกชายคนที่สอง เด็กชายเล่าว่าตอนหกโมงสามสิบนาทีของเช้าวันที่เกิดเหตุ เขาได้เข้าไปในห้องนอนพ่อแม่ เพื่อดูว่าแม่ของเขาโอเคไหม เพราะรู้ว่าแม่ปวดมือมาสองสัปดาห์แล้ว แม่ของเขาก็ได้ไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาและได้รับยาบางชนิดมา คืนก่อนเกิดเหตุ แม่ของเด็กชายบ่นว่าปวดมือและต้องทานยา นั่นคือเหตุผลที่เด็กชายเข้าไปในห้องพ่อแม่ เพื่อดูว่าแม่ของเขาโอเคไหม ก่อนที่จะไปโรงเรียน ในตอนนั้นเขาคิดว่าแม่ของเขากำลังนอนหลับ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้น เด็กชายก็ไม่แน่ใจจริง ๆ ว่าแม่ของเขากำลังนอนหลับหรือไม่ เพราะตอนนั้นเธอนอนตะแคงและหันหน้าเข้าด้านใน ส่วนล่างของแม่ถูกคลุมด้วยผ้าห่มนวม เด็กชายจึงมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวร่างกายของแม่ ลูกสาวของเหลียงหยงเฉิงก็เล่าว่า ในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ตามปกติเธอกำลังทำการบ้านอยู่ที่ห้องนั่งเล่น ตอนนั้นประมาณสี่ทุ่ม แม่ของเธอบอกว่า ปวดมือเลยต้องทานยา ในตอนนั้นเหลียงหยงเฉิงบอกว่า ยาที่เธอกำลังทานไม่ได้ผล ก็เลยเอายาตัวอื่นมาให้แม่ของเธอ หลังจากที่หลิวเสี่ยวเสียน ทานยาและนั่งดูทีวีบนโซฟา เธอก็รู้สึกเวียนหัวมาก สักพักหลิวเสี่ยวเสียนก็เข้าไปในห้องนอน ไม่นานหลังจากนั้น เหลียงยงเฉิงก็เข้าไปในห้องนอนเช่นกัน สิ่งเหล่านี้สอดคล้องกับรายงานการชันสูตรศพอย่างสมบูรณ์ ที่ว่าหลิวเสี่ยวเสียนได้ทานยานอนหลับก่อนที่จะจากไป จากข้อพิรุธเหล่านี้ ตำรวจได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่า เหลียงยงเฉิงได้ซื้อประกันวงเงินสูงให้กับหลิวเสี่ยวเสียน หลังจากนั้นอาศัยการที่ตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มีประสบการณ์ และความห่วงใยของสามี เหลียงยงฉัง ได้ชักชวนให้หลิวเสี่ยวเสียนทานยานอนหลับ รอจนกระทั่งยานอนหลับออกฤทธิ์เขาก็สามารถพรากชีวิตของภรรยาได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นเหลียงยงเฉิงได้อาศัยช่วงที่ลูกๆไปโรงเรียน เพื่อสร้างสถานการณ์ให้เป็นเหตุบุกรุก ชิงทรัพย์ และพรากชีวิต แต่ทำไมคนที่อยู่กับภรรยามาเกือบ ยี่สิบ ปี ถึงต้องการพรากชีวิตเธอเพียงเพื่อเงินประกันเล็กน้อย แรงจูงใจที่แท้จริงของเขาคืออะไร มีอะไรซ่อนเงื่อนอยู่เบื้องหลังคดีนี้หรือไม่ คำตอบของข้อสงสัยทั้งหมดข้างต้น ถูกเปิดเผยอย่างไม่คาดคิดผ่านจดหมายฉบับหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์ ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม วันนี้บังเอิญเป็นวันเกิดของหลิวเสี่ยวเสียน ในวันเกิดของเธอ คดีก็มีความคืบหน้าครั้งสำคัญ ตำรวจและครอบครัวของหลิวเสี่ยวเสียน ในที่สุดก็ได้เบาะแสเพิ่มเติม เกี่ยวกับการจากไปของเธอ อย่างที่เราทราบกันดีว่า หลิวเสี่ยวเสียนไม่ได้เป็นแม่บ้าน แต่เป็นเลขานุการของสำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง เนื่องจากเธอจากไปได้เจ็ดวันแล้ว ข้าวของส่วนตัวของเธอก็ถูกจัดเตรียมไว้ให้ครอบครัวมารับ น้องสาวของหลิวเสี่ยวเสียนได้มารับของใช้ของพี่สาว โดยบังเอิญเธอได้พบจดหมายฉบับหนึ่งจากชายที่ชื่อว่าอาเฉิง จดหมายฉบับนี้เขียนขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสอง เนื้อหาในจดหมายแสดงความรู้สึกอย่างลึกซึ้งต่อผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าจี้อิง แม้ว่าท้ายจดหมายจะไม่มีชื่อเต็ม แต่น้องสาวของหลิวเสี่ยวเสียนก็จำได้ว่าลายมือนี้เป็นของพี่เขยของเธอ ปรากฏว่าพี่สาวของเธอไม่เพียงแต่ถูกพรากชีวิตโดยสามีที่ใจร้ายของเธอเอง แต่ยังต้องทนทุกข์กับการที่เขาไม่ซื่อสัตย์ต่อเธออีกด้วย จดหมายฉบับนั้นถูกส่งมอบให้ตำรวจในภายหลัง หลังจากได้รับจดหมาย ตำรวจก็สังเกตเห็นประเด็นสำคัญ นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเลิกกันก็คือเพราะเรื่องเงิน หลังจากการสืบสวนเพิ่มเติม ก็จะเห็นได้ว่า หลิวเสี่ยวเสียนแม้จะรู้ว่าสามีของเธอนอกใจ แต่เพราะต้องการรักษาครอบครัวไว้ จึงแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น นอกจากนี้ตำรวจยังพบอีกว่า หลังจากที่ภรรยาจากไป เหลียงหยงเฉิงไม่เพียงแต่โทรหาตัวแทนประกัน แต่ยังโทรหาจี้อิงด้วย นี่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้เลิกกันจริงๆ แต่เพื่อให้แน่ใจยิ่งขึ้น ตำรวจยังคงรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อให้สามารถดำเนินคดีกับเหลียงหยงเฉิงอย่างเป็นทางการ เจ็ดเดือนหลังจากเกิดเหตุ คือวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันสี่ น้องสาวและพี่สะใภ้ของหลิวเสี่ยวเสียน บังเอิญพบเหลียงหยงเฉิงและจี้อิงกำลังเดินเล่นอยู่ที่จัตุรัส เมื่อเห็นพวกเขาเหลียงหยงเฉิงที่กำลังเดินจูงมืออยู่กับจี้อิง ก็รีบแยกตัวออกจากกันทันที น้องสาวของหลิวเสี่ยวเสียนเห็นสถานการณ์เช่นนี้จึงรีบแจ้งตำรวจ ตำรวจไปยังที่พักของเหลียงหยงเฉิงทันที และพบว่าจี้อิงก็อยู่ที่นั่นด้วย เกือบหนึ่งปีหลังจากเกิดเหตุ คือวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ ตำรวจเชื่อว่าพวกเขามีหลักฐานเพียงพอที่จะตั้งข้อหา และเหลียงหยงเฉิงก็ถูกจับกุมอย่างเป็นทางการ ในข้อหาพรากชีวิตภรรยาของเขา วันที่ เก้า กันยายน สองพันหก คดีนี้ได้ถูกนำขึ้นสู่ศาลสูงอย่างเป็นทางการ เหลียงหยงเฉิงถูกตัดสินว่ามีความผิดในการกระทำที่พรากชีวิตผู้อื่น และถูกตัดสินลงโทษตลอดชีวิต และคดีในวันนี้ก็มาถึงบทสรุปแล้วครับ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้บ้าง โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อพูดคุยกันนะครับ และก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคดีที่น่าสนใจในตอนต่อไปด้วยนะครับ